สวัสดีครับนายคิวนะครับวันนี้มาทำอะไรกันวันนี้ นายคิวจัดสเปค นะครับผมวันนี้ก็ง่ายๆเลย คือผมจะมาอัปเดตกับคอมงบประมาณ 30,000 บาทปลายปี 2024 ซึ่ง ผมไม่ได้ทำนายคิวจัดสเปคมาเดือนกว่าแล้วนะ เอาจริงๆนี่ คลิปล่าสุดก็คือไอ้จักรยานสีแดงเนี่ย แต่เดี๋ยวเรามีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เป็นเกมแน่นอนเดี๋ยวมีเกมแน่ เดี๋ยวรอก่อน ไม่ได้ทำนายคิวจัดสเปคมา3เดือนเต็มๆ 3เดือนเต็มๆนะครับทุกคน ที่เราไม่ได้ทำนายคิวจัดสเปค ก็เราจะมาอัปเดตหน่อยคือใน part เนี้ย คอม 30,000 เนี่ยรอบเนี้ยผมจะลองมาจัดที่ JB บ้างซึ่ง 30,000 บาทเนี่ยมันสามารถไปหลายเว็บนะ สามารถไปหลายเว็บได้เลยนะทุกคน มา ไปที่ CPU แล้วกัน CPU ผมว่า Gen 14 อ่ะผมว่ายังโหด Gen 14 อ่ะ ถือว่าโหดมาก และเป็นตัวเดียวที่ผมว่าแนะนำให้ทุกคนซื้อดีกว่า เป็น AMD Intel Core i5 14 เปลี่ยนใจเป็น AMD Gen 8 Gen 8 AMD Gen 8 ผมว่าโหด เป็น Ryzen 5 8400F 8400F เลยตัวนี้ 6,990 บาท โอ้คุ้มนะ Mainboard AM5 บอร์ดผมว่าจะเลือกเป็นตัว B650 ตัวซีรีส์ที่น่าจะพอรับไหวนะ เดี๋ยว B650 พอรับไหวนะสำหรับผมว่าเป็นตัว DH3 D3PH ไอ D3P ไม่ก็ไอตัวข้างๆเพิ่มมา1,000ประสิทธิภาพเดี๋ยวนี้นะ ตัวไหน บอร์ด MA2 อ๋อนี่เพิ่มราคาไปเยอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าบอร์ดตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อน ข้างๆอ๋อนี่ไม่มี Wi-Fi รอบนี้ผมจะดู Wi-Fi บ้าง ตัวนี้ น่าสนใจบอร์ดสวยด้วย Gaming Wi-Fi ด้วย บอร์ดการเชื่อมต่อก็โหดอยู่นะ ไม่มี Wi-Fi อะไรเนี่ย Wi-Fi 6เหรอ 6E ด้วยโอเคครับผมเลือกตัวนี้ 4,690 บาท การ์ดจอ graphics card ละ graphics card ผมเลือกเป็น GeForce 40 เอ้ยดู Radeon ดิ Radeon น่าสนใจอยู่ว่า คือ Radeon เนี่ยผมยังว่ายังไม่แรงเท่ากับพวกตระกูล NVIDIA เพราะว่ามันมี frame gen เหมือนกันแต่ว่า frame gen ของ gen นี้ไม่น่าจะทนไหวนะผมเลือกเป็น NVIDIA ดีกว่า NVIDIA GeForce แล้วกัน RTX 4060 เนี่ย ผมเลือกเป็น อันนี้แล้วกัน MSI วันนี้สาวก MSI แน่นอน แรม 16 กิก เฮ้ย หรือว่า 32 ดีกว่า สมัยนี้ 32 ผมว่าถูกนะ นี่ 32 มาแล้วนี่ APACER APACER NOX ดูสวยนะ หรือว่าจะเอาเป็น ถ้าอยากให้มัน High End นะ High End สุดๆ หรือใครที่ไม่อยาก RGB ก็ได้ แต่ผมว่าเลือก safe safe ไปก่อน เพื่อบางคนอาจจะไม่ชอบ RGB เป็น APACER NOX แล้วกัน 32 bus 5,200 เลย แล้วก็ SSD M.2 สัก PCIe Gen 4 อยู่แล้ว เดี๋ยวผมเก็บเลยว่า PCIe 4 ตอนนี้มีหลายรุ่นแล้วที่เป็น Gen 4 Hemis Crucial P3 ไม่เอา เดี๋ยวผมหาดูแต่ละรุ่นก่อน น่าจะง่ายสุดนะ ผมนี่ราคาน้อยเลย ผมเลือก SSD 1 เทของ 1 เทราไบต์นะ ของนี่แล้วกัน ถ้าจะง่ายที่สุดนะ 1 เทราไบต์สวยๆเลย นี่ก็สูตร EVO อุ้ย ตัวนี้โหดอยู่นี่ 2,900 เฮ้ยเฉพาะของออนไลน์ ถ้าจะซื้อแบบไม่ออนไลน์ KLEVV 1 เท ผมว่าเอาตัวนี้แล้วกัน KLEVV C910 ก็ได้นี่ ตรงนี้ มาเหลือเคสกับ power supply power supply อันนี้ผมเลือกจิ้มได้เลย ผมจะเลือกเป็นตัวที่ถูก แล้วก็พอรับไหวกับ Sindome SPS 650 เพราะว่า หรือว่าเป็น Thermaltake ไม่เอาดีกว่า Thermaltake มันง่ายไป ไม่ใช่ Thermaltake มันง่ายไป Silver 4ของ Sindome ไม่ใช่ Sindome ไม่เป็นไรอ่ะ Thermaltake แล้วกันครับ Thermaltake 30,250ไม่เป็นไร มันอาจจะเกินงบไปหน่อยถ้า ไม่น่าจะหน่อยนะ เพราะว่า เยอะเลย เป็น GAMDIAS Aura CG7 แล้วกัน โอเค ทบทวนก่อน CPU เป็น AMD Ryzen 5 5 Ryzen 5 8400F อันนี้ไม่มีการ์ดจอ ตัวนี้ 6,990 บอร์ด MSI B650 M Gaming Wi-Fi ด้วย อันนี้คือ Wi-Fi นะ 4,690 4,690 ถ้าจะลดบอร์ดสเปคนี้ ถ้าใครที่จะต่อสายแลนนะ จริงๆลองลดดูไหม ลองลดสเปคให้เป็นตัวบอร์ดอีที่ผมเลือกอะตอนแรกอะ อันนี้ บอร์ดที่ผมเลือกเมื่อกี้ มันน่าจะเป็นบอร์ดที่ ราคาที่สวยๆเนี่ย ถ้าจะลดมาอีกหน่อยก็จะเป็นไอเนี่ย บอร์ดนี้ก็ไม่มี Wi-Fi นี่ก็ไม่มี Wi-Fi เหมือนกัน แต่ลองที่เป็นบอร์ดนี้ดิ MP นี่ตัวนี้ โอเคลดมาอีก1,000ตัวนี้ เป็น MSI Pro นะ B650M-P DDR5 ด้วย 3,690 ลดมา 1,100 อ่ะ แล้วก็การ์ดจอเป็น GeForce RTX 4060 VENTUS 2X นะครับผม MSI เอง ตัวนี้โหสาวก MSI เลยว่ะ 10,500 บาทนะ แรมโหดมาก ผมเลือกมาถือว่ารอบนี้จากปีที่แล้ว ผมเลือกมา 16 กิก รอบนี้มา 32 กิกบ้าง เป็น APACER NOX DDR5 นะครับ เป็นไม่มีไฟนะ 32 กิก บัส 5,200 คือเมื่อก่อนเราเลือกเป็นบัส 4,800 นะเมื่อก่อน แต่รอบนี้เป็นบัส 5,200 แล้ว 3,390 บาท SSD เป็น KLEVV C910 อันนี้เป็น SSD M.2 เลย Gen 4 ด้วย 5,000 ทับ 5,000 ทับเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้ 5,000 ทับ นี่มันจะบอก 5,000 5,000 ทับ 4,800 หรือถือว่าโหดนะ 2,790 บาท 1 เทราไบต์นะ ผมได้คุณ Power Supply นี่คือ THERMALTAKE SMART BX1 650 วัตต์ 80 พัท BRONZE นะครับ 1,890 บาท แล้วก็เคส GAMDIAS AURA GC7 ARGB นะครับ ตัวนี้ 990 บาท รวมเซตนี้ก็คือ 30,240 บาท ถือว่าคุ้มเกินราคาด้วย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คือจบเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราอาจจะมีคลิป ประกอบคอมโรงเรียนแน่นอนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้ผมโนตัดต่อแน่นอนครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ